อ้าย
มามามาพี่น้องกินข้าว ขึ้นมาและแกงปลาแล้วมาท่านจำ
ไปดิพี่น้องหวยพ่อมึงละแกงกูของกระมาเนี่ย
ได้บ่พอจะไปหาทำได้บ่พอจะไปหานะ
ของกระมาแต่เลี้ยงงัวเด้อพี่น้องนี่
มาแต่เลี้ยงงัวแล้วก็พากันกินข้าวพี่น้องทีมเลี้ยงงัวมัน
มากับพี่เทคนิคแกงแล้วว่าจะแกงใส่คลิปมันสิทันบ่เนาะแกงสุกแล้ว
บ่ทันพี่น้อง
มีแต่กินโลด
ขนาดเก็บนะก็ขั้นแม่นว่าบัวพร้าวนี่ครับ
นั่นบ่ทัน
บ่ทันแล้วเขาหยาด
แกมทางเห็นเนาะ
เก็บ
ขนาดลุงชมยังเล่นมาเก็บน้ำเนาะ
ใครแน่รู้มาญาตินะเก็บนะ
ลุงชมมันยังมาเก็บน้ำ
คันแม่นคอยบอกอันมันอยู่นี่นะ
เอาเจ้าก็ลงมาหันบ่
เออขอกับผู้ดีไป
ห่วยเพราะว่ายันเรืออยู่กระตาก็พาไปหาอัน
พอดีไล่งัวไป มันบานใช่เนาะ
เลี้ยงงัวนี่เลี้ยวลงไปพอเจือกเพื่อ
กินข้าวเที่ยงพี่น้องละเช้านะเอาน้ำไม้มาสู่แกงของบ่ได้แกง เพิ่นไปฮักน้ำไม้มา
แกง เดี๋ยวหิวค่ะ
ว่าสิมาแกงแล้วบัด ตอนนี้มันก็11โมงกว่าเลยเด้
โอ้ย
มันสวยโพด
สวยโพด
เคยพูด
ก็เลยทางนี้แกงเห็ดปวกพี่น้อง
ถ้าเรามาวัง10:30นะ พอดีเพื่อปอก
ก็เลยดันแกงเห็ดปวกน้ำกันซะ
ตาย
เดี๋ยวนะ
หิวพอแห้งเหรอ
มันจวนเวลาเลยดิ
มามาทุกคนกินข้าว สบายดีพี่น้อง
น้ำก่อนพี่น้อง มาเช้าน้ำแต่
นี่ทางหลัง ปลาเห็ดปวกนี่คือมันออกลงฤดูนี่
ดอกง่ายเลยเนาะ
ง่ายเห็ดปวกอันนี้
มันใหญ่แต่หันน่ะ
ธรรมดามันเฮ็ดปวกอันนั้นเนาะ ดอกน้อยๆนี่
ก่อนหมองก็เก็บมันดิ
ง่ายมอง ง่ายมองจะเก็บไปแล้วใช่ไหม
มันคือง่ายขึ้นสูงแท้
จักได้เนาะ
เพิ่นซื้อพวกเขาบ่
เต็มทาง
เออ
กกบกน้อยหั่นนะเฮ้ยหมองแก้มหมองเขาดูดนั่น
อืม
เที่ยงเก้าอันเขาบอกคือ
ขอยไปบ่ฮอดมื้อเช้านี่ขอยไปฮอดแต่ทางหน้าสมพ่อขอยไปลงซ้ายนี้ ขอยเบิ่งให้ใคร
มือก็ไปว่านกับเจ้ารุ่นนั่น
เอาชิมอนเนี่ย
จุ๋ม
มันกินอยู่
บอกกินบอก
ของพ่อมันก็ได้
บอกกันได้
เนี่ยมึงก็เอาใช้ทำไมไม่เท่า
กินกับหยังสะ
มึงเอาใช้ไหมบ่เท่า
ใส่อันนี้ มันก็เรื่องงู
บอกคุณในตารางนะมันบอกแบ่งให้มาเท่านะ
บอกหมอน
แม่ก็แกงมันยังวะ เอามันแล้วบอก
ใช่ไหม
ได้ปลาบ่ฮัน
มันนอกกับมันจะยังงอนอยู่หูหยัง
ยังบอกกูในตารางนี่ว่าโอ้
บอกกับแม่มาบอกให้มันเก็บหมอนก็บ่สลัดเผาอยู่ซื่อบ่เก็บแล้วนะแซมทางอ่ะ
เขาบ่เห็นดอก
อันคือเก่าแล้วมันมีแต่จุ่มนะฮะนะ
มันไม่ได้จุ่มของเดียวนั่น
กับในโกโบกของร้อยเดียว
มีแต่จุ่มอาหารรถแหละ
พอหามึงอันเผาถ่าอ้ายเด้อป้าจะลงยันงัว
ถ้ามันเผาก็เผาชื่อบ่เข้าเก็บ จักสิบอกเขาจังได๋
ไม่บอกเขาเห็นแล้วแล้วเนาะ
เจ้าก็แล่นรีบเอารีบข่าวแล้วคือว่ารถมากกับรีบก็น่าย
บอกว่ามึงจะออกแฝดเด้อว่ายันรถตรงมา
เออสมยังไงเก็บ
เพราะว่าปั๊บเรามา
เราค่ะเราลงไปแล้วเราเก็บน้ำเนาะ
ของเราเมื่อแต่หึงน่ะ เราก็หิวเราก็นอนเผาแถวนู้นจะเข้าได้ได้เจ้าว่า
บ่ระวัง เอาเมื่อตื้อเหมือนกับแม่เราไปหาเหมือนเมียเราไปหาที่มันได้เลยลูก เมื่อตื้อกันเราอ่ะ
หัวหาก็แม่นเฮ็ดปวกใหญ่เนาะ
เออรอยเก็บมือเช้าเนี่ยในคลิปนะ นี่ดอกง่ายๆอยู่บนตู้บ่เราไปเก็บมา
เออไปอนุป่านโทรมา นะคะไปหาให้คุณ
ให้กันใหญ่แล้วคล้ายๆแบบนี้โลดเห็ดปวกนะ คล้ายๆแบบนี้แต่คือมันเห็ดลงฤดู
บ่ทางนั้นนะเขามันใกล้หวยเลย
เสียว่านคุณเขาเก็บนะครับแล้ว มันก็โทรมาว่าเจ้า
เบิ่งในคลิปไปร้อยแห้งกันใหญ่ป้าโถ
มันถือออกงาน
เขาพูดมันเคยออกหลายได้สิ ทางห้างมันดอดเจาะ กูขอพาจะเก็บอยู่เนี่ยเลาะทาง
เจ้าบ่ได้นั่งบ่ทำให้แปลงออกจีนบางเอาบ่
โอ้ใคร
ไป
อายุมันก็ ยังออกแบบ
เจ้าน้ำไปก็
ออกหกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันนะดู
ถ้าเฮาเข้าไปเนาะมื้อนั้นเฮาเก็บในนี้เฮาก็เลาะไปฮอดพุ่นเฮาก็ลบมาไปพร
จะได้ไปใส่มันดู
บ่ทันได้ออก
ชัย หากบ่เห็นนะฮะก็ชอบคือกัน
มันเขาอยู่บ้าน
เออ
มันบ่ทันพ้นคือสิแม่น
เดี๋ยวเจ้า
บ้านนั่นนะห้องกัน ถ้าเป็นเมื่อวานเนี่ยนะบอกเป็นนะพอดีอันคือปุ๊บ
พอดีซื้อกรุ๊ปเนาะ
อันนี้มันจะแดงแน่แล้ว
เออ มาเช้ากับบุเลี้ยวแน่อันขี่รถเห็นทะเลทะเลวาน
เข้าไป หน้าทุ่งพุ่นเมื่อ
ไปแล้ว
ได้อยู่
วานเนี่ยนะ
มันจะง่วงกับไปยังเห็น
บ่เห็นดอกบ่หกหนึง
คันขี่รถนะบ่เห็นคันขี่รถนะ
แม่
แมงจูมเนาะ
จุ่ม อันตัวน้ำมองอันจุ่มมันอันจุ่มมัน ละ
ที่ดิบที่ดิบโผล่มาแหละ
ไป
ที่ดิบกำลังมา
มาเยอะเฮ้ยมาเยอะ
มาแล้วเดี๋ยวจะปวกนี่ปวก
มันเข่ามาแล้ว
มันสั่งที่ไปหา อยากจะคนได้แล้วตอนวัน
กูเทส
มันจะต้มไว้กับอื้อมาแกงฮะแกงกินร่วมกันนี่ ตอนสวยที่จะเกิดตอนเช้าว่า
โอ้แกงตอนเที่ยงหมดแล้วแกงมาใหม่กินตอนเช้ามันจะไปแช่
หัว
มาเตะเอาแล้ว
ตาเกงตอนเที่ยงกับ
เจ้าเรียก
มาเรียงงัวแล้วมาแกงรถ คันบ่พอกับป้าเจ้าหาในกอกก่อนชื่อ
อันนี้กินช่วยเลย
หัว
เอาอะไรเถอะ
ตามระบ้าสั่งจะซื้อเข่าว่าระบ้าบ่นะ คนกระผูกหัวอยู่ได้
ผมเหมือนคุณนะ
เป็นเมื่อไร
ถึงเมื่อวันนะ
เกิดขึ้นว่า
เพื่อสิมาเหาะ
แสดงเอาสร้างเอาลงก่อน ลงก่อนข่อย
เจ้ามา10:30ผมมาฮอดเที่ยงเกือบเที่ยงบ่ได้อะไรงัวมานะบ่ได้ฮอดง่ายเลย มันแวะหันแวะนี่ย่างหันย่างนี่
ขอพน้ำอีมา
ผู้ใดไปลักหน่อไม้มานี่
นางเจ้าเหรอ
ไปลักที่ไส
มันตาน้องอ่ะเด้
หน่วยก่อเท่านั้นแหละ
คันน้อง
กันในน้องนี่
อืม
มีการมีก่อนน้ำไม้แล้วก็แม่นเลยแหละ
น้องใส่น้องเทิง
ตายผม
น้องตัวนี้แล้ว
มาจะเลี้ยงงัว
มันบ่ไม่ชื่ออำมาลานะ
ไปเลี้ยงงัวกับหมูจักหาเห็ดหาหอน
ตัวเขาจุด
พากระตาไปก็ได้กระตาเป้ามา
เนี่ยหามันกับหัว้จ้าคือ
โอ เขาหลุดได้
เต็มกระต้า
คนนั่นไปโลกมันบ่ได้อีหยัง
หมอหา
เพราะฉะนั้นรอดูดิดูดิชื่อ
เขากระติมว่าหันได้กระตาเป่า
เพิ่นละเพื่อจะไปเอาของเขา
กินข้าวกับอะไรจ้า ถึงได้สะได้สวย
ช่องมาประกันค่ะ
ใส่รำใส่รวย
สวัสดี
แกงครับ
กินแต่กุ้งแต่หอยแต่เห็ด กราบสวัสดีเด้อพี่น้องป้องป่ายป้องกลางแล้วก็ป้องเหงานะคะ
เอาไก่
มามามา
เอาแต่น้ำค่ะ
พี่น้องแกงเห็ด
เอาไปเก็บไปเถอะ
ก่อนให้คนใจเผาเห็ด
แกงเห็ดกับหนังตอนหนึ่งโครูกับจำปลาแหลก
โอ้ยตอนหนึ่งใช่ที่เขาไปกี่เบิด
โอ้ยเต็มอยู่กระแตป่ะ
ได้บ่ไปหาหยังจังซั่น
บ่ไรเพชรพี่เบียร์กับบ่พ่อบ่เห็น นะคะ
โอ้ยก่อยไก่ลงไป
อย่างนี้เอาแล้วก็บกน้อยนี่หน้าสุพรนี่
กลางๆนะไปรักงัว
กันทางนั่น
นี่
ไปเลี้ยงงัวเลยเห็น
อันเป็นแป้นนะ
เออ
อากู
บอกเขาดุดเลยทางบอกเขาดุดนะ
ความใจเขาว่าหามาเลี้ยวเบิ่งดูนี่
อยู่เพื่ออยู่
มึงเผาเด้อโตห้าอ้าย ปอดย่างน้ำทาง
กระตายอย่างนี้เนี่ยเต็มคันมันสุพรบอกเก็บน้ำน่ะ
คันคอยเก็บนะคันบ่อยากถ่ายคลิปนะ
แต่สะพอนกับจักผู้พี่วิมาแต่ใส่
จับสุพรมาใช่
แล้วก็ขี่รถถีบไปผ้าด้านไก่
โอ้ยคอยเก็บแล้วแล้วคันมันบ่อยากถ่ายคลิปนะ
มาแล้วก็จอดจึกเฮ็ดปวกบ้าแล้ววะ บอกว่าบ้า แล้วก็พาแล่นมา
เราผลมูลหรอ
แบบมาทันดิสะ
ว่าเราก็ได้เก็บพวกแกงเราเห็นแล้ว
เออ
ไปบ่ไป
เฮ็ดพวกปะสิออกเป็นแป้นนานพวก
ปลาโค้ง
มันจุ่มเมื่อบานกำลังบาน
คัดทั้งปีบ
บานแล้ว
แล้ว
ทั้งปีบทั้งโฮพระเจ้าเนี่ยเขาแห้งลงมาหลาย
โอ้ยอันผ่านวินวินบ่ได้เห็น
คำเมื่อวานนี่นะพอดีซื้อกุ๊ก
มันอยู่ใกล้โพด
กับแบบนั้นก็ไพ่อยู่เลย
อันไปหาเราลงเราตายไม่ได้ออกได้
บ่
ก็กันย่างไปลัดงัวกับบักไก่
ป้าพี่ป้าไปโน่นน่ะโน่นพี่ภาษา
มันเสีย
น้องไปเลย
มันพี่ไปตามเลย
นี่
ป้าให้ละโงกอันนั้น
บ่ภาษานะบ่นี่
แต่เก้ากัน
ป้าให้ละโงก
เนาะ
เห็ดปวกออกคือกัน
เห็ดปวกน้อยเดี๋ยวเฮาไปเก็บนั่น
เอาว่า
เออคอยไปก็อีลาปีนั่นกะ เก็บแถวนั่นแหละ แถวอันแก้มพายอีลานดิ เลาะปลาจิกหน่อยอันนั้น
อันนี้พวกจริงเนาะ มันยังมีเหรอเห็ดปวก
โอ้แต่เก่ากับ
ลงป่าชายยังบ่ทันมีผู้ชะชายห้องไป เลาะไม่ใช่ บ่เห็นบ่คนใดเห็น
บ่เห็นเลยไหล
นี่มีบ่เดียวมันจะว่าเนี่ย
กับห้องน้ำเขาชนจะขางข้าง เขาเอา
เช้าเนาะ
ของไปเก็บลำ
ก็ เออออกแล้ว
ก็เก็บแล้วมันมองใต้หน้าผู้ไทยนี่ มันโพสเห็นเยอะอันโพสมันไฟออกนะก็เหมือนนะในหันแล้ว
เขาเก็บนะ จักจุ่มมือบาท
อ๋อเขาเก็บแล้ว
เขาฆ่าแปลหมดแล้ว
อืม
บางคนไปเบิ่งคล้ายๆแบบนี้มันก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปหัวหน้านั่งเก็บเอานะ
ก็จะกินก็จะกินมาไกลๆ
ก็บอกออกไก่ไว้นั่นหรอก
เพราะว่าเขาไปว่ามือกับบาน
อาซ้ำเจ้าไปหาสุนัขไปใช้กับเห็นบักก็ย่างไปในต้นนาสลาน เกินจะรีบไปเก็บ อยู่กับต้นนาสลาน
ได้แล้วฮะ
ย่างป่าตัวนี้มันทันออกนะ
เหลือ
ข้างเทียง กระเฮ็ดปวกอันนี้แล้วแต่เก่าเราเก็บ
ดอกใหญ่นะนี่บ่
เดี๋ยวในต้นอันเดี๋ยวบอกออกบ่มาเขาเก็บนี่
อืม
เป็นแปลน
บ่เห็น
บ่เห็น
ยังพันออก
พวกย่อบ่
บ่เห็น
ก็มือแล้วมันจะออกเลย
จัก
มีสปานหัวตัวนี้ก็ออกแล้วนี่พวกตรงกลางนี่มันใส่พวกติ้วเนี่ย ก็ได้เก็บ ปีกายนี่ มันออกยาวตามหัวเลย แล้วก็ครูตีนเฮ็ดบัวแล้วก็ไปหาซะมาอีก ให้มันออกอีก
มือน่ะก็ไปใช้อัน ขี้ดินเฮ็ดก็จะเห็นในนี้
ไม่เรียกประเทศจีนเฮ็ดประเทศ
แบบที่ได้อย่างเงี้ยกว่าเห็น
เราเบิกไปเอา
สลอน
เอิ้นบอกใจมา โทรไปให้ผัด ติดอีหลัดเก็บโลดเพิ่นว่า ย่างไปแล้วก็บอกใจ บอกไปประโซมา อย่าเพิ่มอีแม่เพิ่นว่า
เอาว่าเก็บเลยเขาเก็บเลยเนาะ
งัว สินำแล้วเว้ย
มาเข้าขึ้นมาว่าให้ เอ้ยกอไผ่นี่ เจ๋งก็จ้าไม่เอาครั้งเดียว
อืม
ดอกจุ่มมาครั้งให้มันไม่เอาเขาก็ไม่ใช่ไปดำ
อีเว้ยนั่นบ่ซะบ่เคลียร์แนมเห็นแนมมันเอา
มันอาจจะตัวเห็น
แนมเห็นแล้วมันเอา
ตัวว่ามันออกข่างของไพ่เบื้องนั้นมันเบิดเอา
แต่แนมบ่แนมเห็นมันก็ยากแล้ว
ทางทั้งคอกงัวเขาปะ
ว่ามูใหญ่ไหน
บอก
ที่ทอดง่วยก่อไฟบ้านนี้
เออ
มันก็คือสิเก็บจนเมื่อยแล้วแหละ
มันเอาข่างนั่น
อืม
มันลามมาหอกกับไพ่น้อยอยู่ไหน
บ่ไฟนอนทางเนี่ย
เวิร์นกกอันกกพอกอันห่างกันนะเต็มเบิดอาหาร
เออเออ
ปีแรกนี่แต่แอนเราบ่ได้พอดอก
มันน่ะเก็บแต่คางเดียวแล้วมันยากมันบ่เลาะ
มันอาจจะขางมันเห็นในนอก
แต่แอนว่ามันยันนี่คือบ่มาเอาในเห็ดปวก เจ้าคือบ่เก็บจ้ะมันเน่าบ่เลยปะวะ บ่มีไผเห็นปีแรกตั้งมันเน่าที่
นั่นแหละมันจะเชื่อมันยังนะมันก็เอาจังออกมา
เออเสือมันยัง
เราว่าป้าดเราว่ามันเน่า ก็พอบ่ได้เข้าไปซะอันเลี้ยงงัวน่ะก็ได้
ถ้ามันเน่าอยู่ลงหันปีหน้าออกแห้งหลาย มันอย่างนั้นนะ
สะอาดเขาว่า
ก็เฮ็ดมันออก
คืนนี้ฝันวานฝันว่าตังหูเหี่ย หูกะหาตังหูกะศูนย์
โอ้ย
เอามันออกไปเลย
ออกอันนี้เมื่อคืนหาชูน
จะถือชาวบาท
แน่
<laughs> ถืออีกอยู่
แน่แน่แน่
ทีจอปากอีกแล้ว
ว่าสิอดได้ ต้องเล่าแหละ
มื้อแลงนี่จะเฮ้ย
อีน่ะบอกว่าผักมานะผักยอดมานำผักกับผักพอดีปิ
บ่ยอดก็ยากกับเจ้าก็หักเอา
บ่แล้ว โอนไปเอาออกน้ำเขาเหอะน้ำอีคำน่ะ
แซ่บๆพี่น้อง
เอาดอกเศร้าบาท
อิ่มแล้ว
โอนมาปะนะ
จี้ให้เอามาได้นะครับ
เกียงตับ
อ๋อ
เอาอยู่หนังที่จี้ให้ขี้เขียว
เอาจาก
อำลาบ่กินหนัง
บ่อยากเป็นคนแม่
จะกินซ้ำนี่
จริงนะ
เพื่อจะหนัง
แกงเห็ดเกียงตับ
เห็นเขาเก็บเห็นเขาเว้าเลยอยากไป
อืม
ไปแล้วก็จะตายมา
อืมบ่ได้
บ่ได้
เขาไปลอยได้ไปหานาดูมื้อเช้า โทรมาบอกมีแต่
แล้วคือบ่ไปแล้ว
ดอกใหญ่ๆ
ก็คอยไปกับเจ้ารุ่นมืดนั่นแล้วเอาลงไปมันก็บ่ได้เพราะดอก
โพดโพ
โอ้ลงไปก็ได้
บัดมองบ่เป็นตาได้นะไปนะพ่อโลดเห็ด
ก็เลยมาห่มกันแกงเห็ดถ้วยหนึ่งค่ะ
อืม ก็อิ่มอยู่ได้แหละ มันบ่อิ่มนะ
สดผู้ละคำสองคำนี่แหละพี่น้อง
โอ้ยกับแคมทางกะแคมทางแน่เฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเห็นคน
อืม
อร่อยนะ
เอาไปย่างไปลัดง่วงเนาะมันสิ
หากคันมันจุ่มน่ะสิบ่ได้หลายส่ำนี้ส่ำใดอันนี้มัน
บะนะ
แม่
บาดมันก็เลยได้หลาย
มันบาปนะ
มันสิกวมไปกกบกชวนชมพร
แกงน่ะสวดหม้อน้อยมามันลงห้องบกครึ่ง
นั่งโซเลกันว่าเรื่องเห็ดพี่น้อง
ตอนแกงน่ะถึงสวด
ถึง
แต่ว่าพ่อครูแพทย์เพิ่นก็ไปหาได้มื้อเช้านี่บ่ฮู้ว่าจักได้หลายส่ำใด
ง่ายนี่ก็ภาคทาง
บ่พอดอก
มันอยู่ภาคทางตะวันออก
แม่น
กกบกเยอะ
อืม
มันออกบ่ทั่วเนาะ
เพราะมัน
ไปเลย
หาได้พี่น้องจ๋าได้มาฮอดนี้บ่แป๊บก็สิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดสุผู้สุคนเนาะ ไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าสบายดี